อันนี้ไม่นะคะให้ท่านผู้ชมได้ตื่นอกตื่นใจม่วนบ่เนาะค่ะคันม่วนก็กดไลค์กดแชร์นะคะ คอมเมนต์มาด้วยค่ะจะได้ปรับปรุงนะคะเพราะว่าตั้งใจนะคะว่า อยากล่ำนะคะขุนช้างขุนแผนนะคะรักษาขนบธรรมเนียมประเพณีนะวัฒนธรรมของคนอีสานนะคะอันนี้ความตั้งใจของรัตตินันท์ศักดิ์โสภณเจริญนะคะอยากทำตรงนี้นะคะจนกว่าชีวิตจะหาใหม่นะคะมื้อนี้อาจจะเป็นมื้อแรกนะคะแต่ต่อไปคิดว่านะคะเหลือเกินเพราะว่าหมอลำที่เพิ่นเสียงดีหมอลำเก่านะคะอย่างเช่นลุงสนันมาไล่นะคะลูกศิษย์ทองมีมาไล่นะคะ สมใจมาไล่ยังสินะคะเป็น นามสกุลเดิมกับสุโพมือนี้เพิ่นบ่ได้มาเพราะว่าโควิดบันโพเขาบ่ให้ออกจากพื้นที่นะคะ เพิ่นก็ต้องสิ้นเดือนหรือว่าหาโอกาสว่าถ้าคนบ่ติดอีหยังนะคะเพราะว่าของพวกเฮานะคะก็ยังรักษาตรงนี้เฮาสิค่อยๆไล่สดให้พี่น้องนะคะที่อยู่บ้านนะคะได้ดื่มเบียร์หรือว่ากินข้าวหรือว่าก่อนสินอนนะคะให้ได้ฟังหมอลำม่วนๆเพลิดเพลินนะคะชนใดไม่มีดนตรีการนะคะก็คือกันล่ะค่ะอันนี้คือกันนะคะเฮามาม่วนมาหยังล่ะสิ่งต่างๆที่มันสะสมเข้ามาในประเทศไทยเฮาณมื้อนี้เดี๋ยวมันก็ มอดสลายไปในปีพ.ศ. 2564 เชื่อเหลือเกินนะคะปี65ของเฮาเป็นปีที่ประเทศไทยของเฮาสิเจริญรุ่งเรืองไปในทางที่ดีนะคะเชื่อตรงนี้นะคะ รัตตินันเองก็เลยมาจัดหมอลำขุนช้างขุนแผนขึ้นมานะคะตรงนี้เพื่ออยากให้พี่น้อง ทุกท่านนะคะได้มีความสุขความเจริญ ท่านผู้ชมนะคะสามสาวดาวอีสานนะคะเบื้องแล้วเต็มจอเลยค่ะ ล้นจออีกซะด้วยนะคะเพราะว่าอย่างนะคะมันเป็นหมอลำย้อนยุคนะคะ ไปเล่นไซกระซังนะคะถ้าต้องการนะคะเจ้าภาพจะท่านะคะ ตามขึ้นเพิ่นขึ้นป้ายไว้เนี่ยนะคะโทรมานะคะสมจิตโปรโมชั่นนะคะหรือรัตตินันท์ศักดิ์โสภณเจริญนะคะ0813211965นะคะราคาย่อมเยาตำบกคุ้งไห้นะคะจี้เขาไห้ ก็ยินดีไป ล่ำฉลองบวางานนะคะล่ำอวยพรนะคะล่ำทรงดวงวิญญาณนะคะล่ำขึ้นบ้านไม้ล่ำโกนจุกล่ำงานบวชนะคะทุกสิ่งทุกอย่างนะคะน้อมรับนะคะแล้วแต่ศรัทธาสิเรียกใส่เนี่ยเพราะว่าหมอลำเฮาเนี่ยนะคะเป็นหมอลำที่มาตรฐานเพิ่นเรียนมาแต่อายุ 11-12 ปีนะคะมีสองสาวนี่ค่ะเฮี้ยงกันอ้วนผอมเนี่ยนะคะเป็นหมอลำน้องใหม่นะคะแต่กับพยายามเรียนก๊อปปี้เอาจากรุ่นพี่เพิ่นนะคะบางครั้งเขาก็ต้องถามเพิ่นนะคะก็เชื่อเหลือเกินนะคะว่า คนเฮาเนี่ยนะคะเขาบอกว่าความพยายามอยู่ที่ไหนความสำเร็จอยู่ที่นั่นแม่นบ่ค่ะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคือพวงมาลัยนำใจที่สามสาวดาวอีสานที่จะเดินต่อไปทั้งหน้าได้อย่าง งดงาม แล้วก็อยู่ในประเพณีของเฮาอย่างสร้างงานสร้างคนที่เพิ่นเป็นหมอลำมาก่อน ดิฉันจะเอาตรงนี้กลับมาร่วมวงของเฮานะคะ ขอบพระคุณหลายๆ ค่ะ ทุกท่านที่กดไลค์กดแชร์ ให้เจริญรุ่งเรือง ให้มีความสุขนะคะ ปราศจากของโรคภัยไข้เจ็บใดๆ นะคะ ทุกท่านที่กดไลค์กดแชร์ให้สามสาวดาวอีสานนะคะ ขอให้ร่ำให้รวย ให้เจริญ เจริญ เจริญนะคะ
มา อ้ายมา